บายดียามเที่ยงครับพี่น้องครับ มื้อนี้มากินข้าว แต่ว่าต่อคิวกันหลายหลาย ข้อยสิได้กินบ่น้อมื้อนี้ครับ หลายคนอีหลีเด้นี่ครับ ป๊าด ต่อคิวกันยาวเลยครับ จะได้กินหรือเปล่า ก็คงได้กินแหละครับ แต่ต้องต่อแถวนะครับ ต้องต่อแถว คิวเรายาวมากเลยครับวันนี้ ยาวแท้ ยาวแท้ สิได้กินบ่น้อ สิได้กินบ่ข้าว <laughs> ป๊าด คนหลายอีหลีครับ หอมหอม กลิ่นโชยมาแต่ไกล <coughs> น่าสิมีแต่แนวแซ่บๆ เด้อมื้อนี้เด้อ ข้อยว่าเด้อ นี่ครับ ผู้ได้กินแล้วก็มี ผู้ยังบ่ได้กินก็ อย่างเช่นข้อยเนาะ ข้อยก็ยังบ่ได้กิน เชิญก่อนเลยครับ <coughs> เชิญก่อนเลย เชิญก่อนเลย ก่อนอื่นต้องมาหยิบจานก่อน มาหยิบจานแล้วก็ไปตักข้าวเด้อ ไปตักข้าว <laughs> จุดมุ่งหมายคือตำบักหุ่งครับ สิมีบ่น้อตำบักหุ่ง เล็งไว้แล้วล่ะ ตำบักหุ่ง สิมีบ่ล่ะพี่น้อง เล็งไว้ เล็งไว้ มีแต่ผู้หน้าตาดีเด้อ มื้อนี้มานั่งถ่ากินข้าว <laughs> เอาส่ำนี้ล่ะ มาถ่ากินข้าวพี่น้องเอ้ย